เอาละครับก็มาลุยกันต่อเลยกับตัวละครตัวต่อไป เป็นตัวอะไรดี บาคุริวแล้วกัน เจอกับฟ็อกอืมสุนัขจิ้งจอก เจอมา <laughs> ภาคแรกเลย มาดิ เฮ้ย ผู้หญิงเล่นกล้าม เฮ้ยจอ โอเค เฮ้ยไม่โดนอือฮือ เฮ้ยไม่ใช่ โอเค ยกแรกเป็นของฉัน ซ้ำ <laughs> มายกสอง เฮ้ยจุ๊บ เออ เฮ้ยจะเสย ฮึบตามเฮ้ยมันไม่ตาม เอาใหม่ ไม่ตามอีกแล้ว อือ โอ้โหไม่เอ้ยแม่งแปลงร่าง บังอาจ แปลงร่างทำไม ข้าจะใส่ท่าสวยๆสักหน่อยโถย <laughs> อ่ะตัวแรกผ่านไป แน่ไอ้ตุ่น ตัวที่สอง มิสุโกะ มาเลย อ่าแม่นางคนนี้น่าจะเป็นหมูป่าเออใช่ จอ เฮ้ยจุ๊บ เอาสิเฮ้ยโอ้โห วิ่งชาร์จเออ โดนเออเฮ้ย ย่อโอเคติด เฮ้ย เอ๋เล่นง่ายๆ เออเล่นง่ายๆ <laughs> อือ อ่ะยกสองยกสองเว้ย เฮ้ยจุ๊บ เออ เฮ้ยจุ๊บอ่ะมันบล็อก เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโดนจับแม่ง แปลงร่าง เสยไม่ขึ้นเออโดนจับ เออแปะหัก เออเอาเข้าไป เฮ้ย อ่ะขึ้นตามโอเค ติดแล้ว <laughs> มาท่าสวยซะด้วย ตัวที่สองผ่านไป ตัวที่สาม you go ไอ้มนุษย์หมาป่า มาดิวะ Get ready. เฮ้ยจุ๊บ เออ เฮ้ยโจ ว้าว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  โอเค ไม่ไม่ เฮ้ยมันไม่เข้ามาใกล้เดี๋ยว ลืมท่า ไม่โดนอีกโอ้โหโดนเลยกูเนี่ยถ้าจับมันกดอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บฮับ โอ้ย เสย เฮ้ยวิ่งชาร์จ เฮ้ยจุ๊บเฮ้ย ปึ๊บปึ๊บตีนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โหกูกลายร่างเลยกูคืนร่างเลย เมื่อตบไปทีไอ้ห่า บังอาจยิ่งนัก เขไว้ มายกสอง ต้น โจ เฮ้ยจุ๊บเล่นแบบง่ายๆ เฮ้ย แปลงร่าง ซื้อช่วยกูจะเสยขึ้น เฮ้ย เสยขึ้นตามโอเค ฮ่า อย่างโหด โอ้ เฮ้ยตัวที่สาม ผ่านไป ตัวที่สี่ บาคุริว ตัวเดียวกัน มาใส่ <laughs> อ่าแสดงความเคารพ จุ๊บเพื่อ โอ้โหมันแปลงร่างก่อน ยอมไม่ยอมแพ้ เฮ้ย เฮ้ยโจยโดด โดดถีบไม่โดน เฮ้ย ว้ายคืนล่าง โอ้โห มันได้ก่อนมันได้ก่อน อืออือ ไอ้ซ้ำ ไอ้เวรเอ้ย มายกสอง โจ เฮ้ย ไอ้จี้โจค่ะ อะไร เฮ้ย เฮ้ยจุ๊บ เอาสิ แปลงร่าง เสยขึ้นเอ้ยไม่ขึ้น เอาใหม่ทำโอเค นั่นแหละโหสะใจ อ๋อ ตัวที่สี่ผ่าน <laughs> มาตัวที่ห้าไอ้เกรก ไอ้มนุษย์คิงคอง เฮ้ยโจ เฮ้ยโย เฮ้ยโหโดนมันจับอือมึงสตันหรือไงเนี่ยเฮ้ยเวียงเวียงเวียง โอ้โหครึ่งหลอดไอ้เวน แม่งอย่างแรง บังอาจ อือโอ้ยสวนเร็ว อือเล่นล่าง เป็นไงเรา มายกสองเว้ย
Get ready. Fight!
พี่จุ๊บโจ โอ้ยอ้อว้าวว้าว เฮ้ยมันแปลงร่างแล้ว อะไร เสยขึ้นไม่ขึ้น เอาไหมปั๊มโอเค นั่นแหละสวย <laughs> เสียบ กาชากออก <laughs> เออ เกมภาคนี้มันไม่มีอันตินะ โอ้กราโด เอาเว้ย แม่มีปัดตีนด้วย
Get ready. Fight!
พี่โจเฮ้อว้าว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 ตีแรง นี่ พี่โจฮึบปึ๊บโจ นี่ เฮ้ยจึ๊บโจ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย จ้า เอาคืนอ้าวโอ้โหโดน โอ้ย แผงล่าง เฮ้ยจุ๊บ โอเค ตามซ้ำ <laughs> ไปหาเกือบแพ้แล้วมึง ทำไมเว้ย
Get ready. Fight!
เฮ้ยจุ๊บ โจเอ้ย ต้องถอยหลังอะ ต้องเดินถอยหลังอะถึงจะบล็อกได้ ว้าว นี่ จุ๊บ โจไงวะเดี๋ยวกูเร่งเครื่องหน่อย เอ้ยเอ้ย พี่โย เสยเอาเรียบร้อยเลย <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหของพัง เฮ้อ ผ่านเว้ย ตัวต่อไป ไอริสเหรอโอ้โห แม่กระต่ายน้อย เห็นเว้ย มีช็อตสวยๆป่ะวะจะได้ไปทำหน้าปก อือ เฮ้ยนางแปลงร่าง ไม่ยอมเฮ้ยถีบว่าว เฮ้ยจุ๊บ โจโดน เฮ้ยโจได้เอาคืนล่างเราก็แปลงร่าง จอ เฮ้ยจุ๊บ เฮ้ยแม่นางชอบออกข้าง เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โอ้ อือเรียบร้อยเฮ้ย มายกสอง
Get ready. Fight!
โอ้ยแปลงร่างกูกลายร่างเลย อือกระโดดถีบอุ้ยอ่ะ ว้าวว้าวมันไงครึ่งหลอด เฮ้ยเฮ้ย มันกดยังไงท่านี้ ท่าจับเนี่ย เฮ้ยจุ๊บ โย่ เสยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เร่งเครื่อง เออ เร่งเครื่องจะทำให้ตัวเราสปีด เนี่ย <laughs> แก ผ่าน ตัวต่อไปมาเลย เอ้าเจอกันหลงนี่ ก็มาดิวะ <laughs> พี่จุ๊บเปิดก่อนได้เปรียบ เอาสิโว้ยมันสวนมาแล้ว มันแปลงร่างอาจ บังอาจเอ้ยถ้าเอ้ยเฮ้ยไม่ดีมั้งอย่างเงี้ย โอ้ยแล้วกูวิ่งไปไหนเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันหลบข้างนั่นไงกูคืนล่างเลย โอเคมันก็คืนล่างเหมือนกัน ปึ๊บปึ๊บปั๊บอีกนิด ชาร์จ เรียบร้อย ยังโหด มา ยกที่สองจะเป็นยกสุดท้ายของเจ้า เฮ้อ โดนกระแทก วิ่งชาร์จเฮ้ยมันบล็อกได้ จุ๊บ โจ วาย เฮ้ยเอาสิ อ้า โอ้ยโดนโดนไม่ข้าม เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ๊ะ จุ๊บปุ๊บเรียบร้อย <laughs> แม่นี่ขนาดยังไม่ได้เอาจริงนะเนี่ย ไม่ใช่แมวจริงไม่รู้ท่าเว้ย <laughs> ไม่ได้ฝึกเลย นะยูริโกะ ตอนยังเป็นเด็ก อ่าทุกตัวละครในภาคนี้จะจบลงที่ตัวนี้ มาโตขึ้นเป็นสาวแล้ว เฮ้ย ใจเย็น อะไรแม่นางชาร์จเลยเอาได้ผล วาย โอ้โหโหโห เฮ้ยแม่นางออกข้างชิบหายหันหลัง เออ เออเฮ้ยโอ้โห ไม่ยอม ไม่ยอมเล่นใหม่เว้ยเอาเฮือ เฮือกระเด็น เฮ้ยแค่ยกแรกเท่านั้น ใจเย็นดิ มา เนี่ยละของจริง เฮ้ยโจ เฮ้ยจุ๊บเฮือ เฮ้ยนางแปลงร่างเออแปลงร่างก็ดีจะได้สู้ง่ายโอ้โห โอ้ เฮ้ยจุ๊บ ไอ้แก เฮ้ย อาฮะกูคืนล่าง โอ้โหโหร้อยแปดสิบองศา เฮ้ยโจห้าอีกนิด เล่นล่างเล่นล่าง เออไอ้เหี้ยนิดเดียวเออ ไอ้ห่า แท้ๆเลยเนี่ย อีกนิด มาเรื่องสุดท้าย เฮ้ยโจฮ่า เป็นไงสู้ง่าย เฮ้ย โอ้ย เฮ้ยโยฮ่อ เฮ้ยโย เฮ้ย เฮ้ย เอาออกนอกวง <laughs> ชนะเฉยโง่ลัคกี้ชัดๆ อะไรกันนี่ เรื่องราวต่อจากนี้ของ Bakuryu เจ้าคิดหรือว่าจะเอาชนะข้าได้ เจ้ากล้าท้าทายข้า ความพ่ายแพ้จึงเหมาะสมกับเจ้า ทักษะในการต่อสู้ของข้า มันเกือบจะสมบูรณ์แล้วข้ามีเทคนิคอีกนับพันที่สามารถนำมาต่อสู้ได้ ข้าได้เลื่อนขั้นเป็นนายทหารระดับสูงสุดแล้วว้าฮ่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 า มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าเนี่ยมันมีบางอย่างผิดปกติ ข้าไม่เข้าใจเลย เซลล์ในร่างกายของข้ามันเสถียรแล้วไม่ใช่หรือ ไอ้พวกนั้น มันบังอาจหลอกข้า พวกมันโกหกข้ามันก็แค่หนูทดลองของไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ ของบริษัทไทรอนเท่านั้น มันจะไม่จบแบบนี้ ข้ายังไม่อยากตาย ใครก็ได้ช่วยด้วย เอีย ตัวทดลองถึงจุดวิกฤตแล้ว บี ศูนย์เจ็ดห้าห้า เสื่อมสลายลง ระบบประสาทและกล้ามเนื้อไม่ตอบสนองอีกต่อไปแล้ว อืมน่าสนใจ ผลลัพธ์นี่เป็นไปตามที่เราคาดหวังไว้เลย ใช่ นี่มันคือรุ่นสุดท้ายของ บี ศูนย์เจ็ดห้าห้า ใช่ไหม ถูกต้อง การทดสอบรอบสุดท้ายนี้เห็นได้ชัดว่าเราไม่สามารถใช้ตัวจำลองตัวนี้ได้อีกต่อไปแล้ว เราต้องไปลุยกันต่อกับตัวต้นแบบล่าสุด ก็จริง ฮ่าปีนี้เป็นปีที่ยุ่งมากจริงๆเลยนะเนี่ย โอเคเข้าใจละว่าทำไม Bakuryu ภาคสองทำไมมันไม่เหมือนกับภาคหนึ่งเลย <laughs> อย่างนี้นี่เอง ก็ขอบคุณสำหรับเหล่าจอมยุทธที่ให้ข้อมูลกันมาด้วยนะครับ พอได้มาเล่นเองแล้วก็บรรลุเลย โอเค โอเค เอาละแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าแย่